ครับสวัสดีครับบรรดาพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ วันนี้เฒ่าซิ่ง new version เนาะ พามาชม สวนดอกไม้เล็กๆ นี่กำลัง เริ่มดอกเนาะ กำลังเริ่มดอก สีแดงๆนี่ก็งามไปเห็นแบบหนึ่งเนาะ มีสีขาวด้วย นี่สีอย่างเพิ่นฮ้องว่าสีอย่าง สีบานเย็นเนาะ มีสีชมพู สีขาวลายๆตัวเนาะครับเนาะ มันปะปนกันหลายๆสีก็งามไปแถมแบบหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชม นี่ดอก มีเยอะแล้วเนาะครับเนาะ นี่น่าจะเป็นแถมพันหนึ่งเนาะ เพราะว่า ใบมันออกใหญ่ๆเนาะ ใบมันออกใหญ่ๆ เหมือน ใบผักเบี้ยเนาะครับเนาะ คล้ายๆจะเป็นใบผักเบี้ย ว้าว ถ้าดอกมันออกมาเยอะๆอีกก็จะ งามดีเนาะ แต่หมู่นี้มัน ดอกมันยังห่างอยู่เนาะ มันก็เลย บ่ค่อยสวยงาม ถ้าดอกมันออกจน เต็มนี่น่าจะงามดีขนาดเลยเนาะครับเนาะ หญ้าก็บ่ได้ถอนเนาะ เจ้ามัน เมาอย่างมาโอ้ ถอนยากตรงนี้ มันต้องใส่น้ำ เอาน้ำใส่เยอะๆให้มันเปียกๆจุ่มๆเนาะ ถึงจะถอนได้ง่ายๆหน่อย สีชมพูก็งามดี นะครับเนาะ อันนี้อยู่บนนี่มันอย่างใดเนี่ย มันแห้งมันแรงเกินไปกะ เลยเป็น ออยอย่างใดข้างใต้ <laughs> ที่อยู่ ครับ พื้นดิน ก็จะเขียวดีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพอ มาดูตัวบนกระถางนี่ บ่ค่อยงามตัวใดเนาะ ลูกจะตายนี่ เข้ามาดูทางในกันเนาะ ทางในนี่ ดอกเยอะแล้ว แต่ มันยาวเนาะครับเนาะมันยาวเกินไป ถ้ามันสั้นๆกว่านี้น่าจะงามกว่านี้เนาะ มันปูนครับ ตัวนี้ดอกเยอะแล้วนี่ นี่ทางนี้ดอกเยอะแล้วนี่ สวยงามครับพี่น้อง สวยงามอารามตา แต่นี่มันไม่ค่อยมีหลากสีเนาะ มีอยู่สีเดียว มีสีอันนี้มาแซมเห็นหน่อย สีอย่างหู้เนี่ย นี่สีเหลืองเนาะ โอเคเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆแค่นี้เนาะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนตัวนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ทุกท่านจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ